ท้าวแชร์เนี่ยสามารถฟ้องลูกแชร์ได้ไหม ถ้าแปลงหนี้แชร์เป็นสัญญากู้เป็นเช็คแล้วจะเอามาฟ้องคดีได้หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับในวันนี้ผมก็จะมาตอบปัญหาที่ถูกสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเล่นแชร์ว่าถ้าหากลูกแชร์เนี่ยเล่นแชร์แล้วไม่ยอมจ่ายเงินได้เงินแล้วก็หายไปเลยเนี่ยท้าวแชร์จะมีสิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งหรืออาญากับลูกแชร์ได้ไหมแล้วถ้าหากว่าลูกแชร์เนี่ยเป็นหนี้แชร์อยู่กับท้าวแชร์แล้วทำสัญญากู้ออกเช็คกันไว้เนี่ยท้าวแชร์จะสามารถฟ้องคดีตามสัญญากู้ตามเช็คได้หรือเปล่าก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าธรรมดาแล้วเนี่ยก่อนปีพศสองห้าสามสี่เนี่ยแชร์เนี่ยมันก็เป็นนิติกรรมสัญญาประเภทหนึ่งที่มันสามารถบังคับใช้แก้ได้กันตามกฎหมายเหมือนกับสัญญาเช่าสัญญากู้ยืมสัญญาซื้อขายต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่งไม่ขัดต่อกฎหมายหากเล่นแชร์กันแล้วลูกแชร์ไม่จ่ายเงินท้าวแชร์ก็ฟ้องได้ท้าวแชร์เบี้ยวลูกแชร์ก็ฟ้องได้แต่ต่อมาเนี่ยการเล่นแชร์เนี่ยมันมักจะทำให้เกิดปัญหาเยอะมากเลยลูกแชร์เบี้ยวมั่งท้าวแชร์เบี้ยวมั่งนะครับพอมันเกิดปัญหาเยอะๆเข้าเนี่ยนะครับรัฐเขาก็เลยออกกฎหมายเข้ามาพรบการเล่นแชร์พศสองห้าสามสี่เพื่อกำหนดวางหลักเกณฑ์ควบคุมการเล่นแชร์ในประเทศไทยย้ำว่าเป็นการควบคุมนะครับไม่ได้เป็นการต้องห้ามโดยเด็ดขาดยกเว้นการเล่นแชร์บางประเภทที่กฎหมายต้องห้ามคำว่ากฎหมายต้องห้ามเนี่ยกฎหมายต้องห้ามอะไรบ้างตัวอย่างเช่นกฎหมายเนี่ยห้ามไม่ให้นิติบุคคลเช่นบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยเป็นนายวงแชร์หรือเปิดธุรกิจรับวงแชร์เพราะเขาไม่ต้องการให้เล่นแชร์เป็นธุรกิจไม่ต้องการให้ทำเพื่อหาผลกำไรเป็นล่ำเป็นสันนะครับทั้งนี้ตามพรบแชร์มาตราห้าข้อสองเนี่ยก็คือห้ามไม่ให้มีการโฆษณาการเล่นแชร์นะครับเล่นกันเองได้ในหมู่เพื่อนแต่จะไปโฆษณาค้าขายไปทำเป็นธุรกิจไม่ได้ตามมาตราเก้านะครับต่อมาก็คือกำหนดวงแชร์ไม่ให้มีขนาดใหญ่จนเกินไปมีจำนวนเยอะเกินเกินไปซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ตามมาตราหกเนี่ยท้าวแชร์หรือนายวงแชร์เนี่ยต้องไม่มีการจัดเล่นแชร์ให้เกินกว่าสามวงสมาชิกแชร์ทุกวงรวมกันก็ต้องไม่เกินสามสิบคนทุนกองกลางรวมกันทุกวงที่เล่นเนี่ยก็ต้องไม่เกิน สามแสน บาทแล้วนายวงแชร์ก็ได้รับผลประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้ทั้งนี้ตามพรบแชร์มาตราหกดังนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถสรุปได้ว่าแชร์หรือนายวงแชร์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันอย่างแรกคือนายวงแชร์ที่จัดให้มีการเล่นแชร์อย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้เป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามกฎหมายต่างๆกับอีกอย่างหนึ่งคือแชร์หรือนายวงแชร์ที่จัดตั้งขึ้นมาแล้วเล่นโดยผิดกฎหมายหรือฝ่าฝืนต่อกฎหมายดังนั้นแล้วในการที่จะตอบคำถามว่าท้าวแชร์ฟ้องลูกแชร์ได้ไหมเนี่ยก็ต้องดูว่าท้าวแชร์นั้นทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าถ้าท้าวแชร์แล้วก็วงแชร์นั้นเนี่ยทำถูกต้องโดยกฎหมายตามพรบการเล่นแชร์พศสองห้าสามสี่ทุกประการไม่มีการฝ่าฝืนข้อห้ามเลยก็เป็นนิติกรรมประเภทหนึ่งที่หากลูกแชร์ไม่จ่ายเงินท้าวแชร์ก็อาจจะฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งหรือหากสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีเจตนาฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็อาจจะดำเนินคดีอาญาได้นะครับทั้งนี้ผมจะเอาตัวอย่างฎีกาขึ้นให้ดูเช่นฎีกาที่ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ทับสองห้า ห้าสามห้า ฎีกาที่ หนึ่งแปดเก้าสามทับสองห้าสองสาม ในกรณีที่สองถ้าวงแชร์นั้นเนี่ยมันเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมายนายวงแชร์เป็นท้าวแชร์เกินกว่าสามวงมีลูกแชร์รวมกันเกินกว่าสามสิบคนมีเงินกองกลางเกินกว่า สามแสน บาทหรือไปได้รับผลประโยชน์อย่างอื่นนอกจากการที่ได้รับการประมูลเป็นมือต้นเนี่ยกรณีเช่นนี้หากลูกแชร์นะครับเปียแชร์ไปแล้วไม่ยอมจ่ายเงินหรือแม้กระทั่งลูกแชร์มีเจตนาฉ้อโกงนะครับเปียมือแรกไปแล้วก็หายไปเลยเนี่ยท้าวแชร์ก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับลูกแชร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาเพราะถือว่านิติกรรมเล่นแชร์ดังกล่าวเนี่ยเป็นโมฆะนะครับทำไมมันมองดูเหมือนกับไม่เป็นธรรมกับท้าวแชร์แต่ว่ามองในมุมกลับกันเนี่ยนะครับหากศาลไปบังคับรับรองให้กับท้าวแชร์ให้ฟ้องลูกแชร์ได้เนี่ยเท่ากับว่าไอ้กฎหมายที่ห้ามป้องกันการเล่นแชร์เนี่ยมันไม่มีผลบังคับตามกฎหมายเลยมันก็เท่ากับสนับสนุนให้มีท้าวแชร์เถื่อนท้าวแชร์ผิดกฎหมายเปรียบเทียบกันน่ะเหมือนกับคุณขายยาบ้าขายยาเสพติดแล้วคุณโดนลูกค้าบิดเงินคุณจะไปฟ้องคดีแพ่งเรียกเงินหรือฟ้องคดีฉ้อโกงกับลูกค้าได้ไหมไม่ได้นะครับหลักการเดียวกันแล้วต่อให้ท้าวแชร์เนี่ยจับลูกแชร์เซ็นสัญญากู้แปลงหนี้ใหม่ทำเป็นเช็คชำระหนี้ไว้ไอ้สัญญากู้หรือเช็คนั้นก็ใช้บังคับไม่ได้ไอ้หลักการเนี่ยผมมีคำพิพากษาฎีกายืนยันจำนวนมากเลยนะครับเดี๋ยวจะไล่ฎีกาให้ดูฎีกาที่ หนึ่งหกศูนย์แปดทับสองห้าสี่ศูนย์ ฎีกาที่ สองเจ็ดเจ็ดสี่ทับสองห้าสี่เจ็ด ฎีกาที่ สามเจ็ดเก้าศูนย์ทับสองห้าสี่ศูนย์ ฎีกาที่ หนึ่งสามหกหนึ่งทับสองห้าห้าสอง ฎีกาที่ หกสองสามหนึ่งทับสองห้าห้าสอง ฎีกาที่ แปดเจ็ดห้าทับสองห้าห้าหนึ่ง เห็นไหมครับว่าในฎีกาดังกล่าวที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขายืนยันเลยว่านายวงแชร์ที่เปิดวงแชร์โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายเนี่ยนิติกรรมในส่วนของนายวงแชร์กับลูกแชร์เนี่ยเป็นโมฆะนะครับนายวงแชร์ไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งอาญาอะไรกับลูกแชร์เลยแต่ในส่วนของลูกแชร์นะครับลูกแชร์เนี่ยหากเล่นแชร์แล้วท้าวแชร์ไม่จ่ายเงินท้าวแชร์เบี้ยวเนี่ยลูกแชร์เนี่ยมีสิทธิ์ดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญากับท้าวแชร์นะครับแล้วแต่กรณีเพราะว่าตามมาตราเจ็ดของพรบการเล่นแชร์พศสองห้าสามสี่เนี่ยเขาวางหลักข้อยกเว้นไว้เลยว่าบทบัญญัติในมาตราหกเนี่ยไม่กระทบกระเทือนต่อสมาชิกวงแชร์ที่จะฟ้องคดีหรือเรียกให้เอากับนายวงแชร์หรือผู้จัดให้มีการเล่นแชร์กฎหมายวางหลักยกเว้นไว้เพราะฉะนั้นลูกแชร์สบายใจได้นะครับลูกแชร์สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งกับท้าวแชร์ได้หรือหากเห็นว่ามีเจตนาฉ้อโกงก็ฟ้องคดีอาญาได้เคยทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องฟ้องคดีอาญากับท้าวแชร์ได้ไหมยังไงก็ติดตามรับชมดูเดี๋ยวจะเอาคลิปขึ้นมาให้ดูนะครับผมเอาตัวอย่างฎีกาขึ้นให้ดูที่ว่าลูกแชร์ฟ้องท้าวแชร์ได้ฎีกาที่ ห้าสองเก้าเก้าทับสองห้าห้าหนึ่ง ฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดห้าแปดทับสองห้าสี่สอง ฎีกาที่ สี่สามเก้าสามทับสองห้าสี่หนึ่ง ฎีกาที่ สี่เก้าเก้าห้าทับสองห้าสี่เจ็ด ฎีกาที่ เจ็ดเก้าเจ็ดทับสองห้าสี่หก ผมสรุปให้สั้นๆอย่างนี้ธรรมดาแล้ววงแชร์ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นวงแชร์ที่ถูกกฎหมายลูกแชร์ไม่จ่ายเงินท้าวแชร์ฟ้องลูกแชร์ได้เป็นคดีแพ่งคดีอาญาก็แล้วแต่ตามรูปคดีแต่ถ้าเป็นท้าวแชร์ที่ผิดกฎหมายฝ่าฝืนมาตราหกนะครับเปิดวงแชร์เกินกว่าสามวงนะมีสมาชิกเกินกว่าสามสิบคนมีทุนกองกลางเกินกว่า สามแสน บาทถือว่าเป็นผู้กระทำการฝ่าฝืนต่อกฎหมายลูกแชร์เขาจะเบี้ยวคุณเขาจะเชิดเงินคุณจะไม่จ่ายเงินคุณ คุณฟ้องคดีแพ่งคดีอาญาไม่ได้เลย แต่ในทางกลับกันท้าวแชร์ไม่จ่ายเงิน ลูกแชร์ยังมีสิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งคดีอาญากับท้าวแชร์ได้อยู่สำหรับวันนี้ท้าวแชร์ฟ้องลูกแชร์ได้หรือไม่เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆผู้รับชมทุกคนนะครับสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามมาได้หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้